กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมือนี้ช่อง JGK จาก็ฟาร์มพามาเบิ่งงัว งามครับ โคตรละแผงคอครับพี่น้อง เออครับ แผงคอครับผม ปาด นะครับเป็นลูกกระทบบามันนะครับเป็นลูกกระทบพอมันหูเกิงดึงจริงๆพอพอมัน
ยืนสวยๆลูก
คือยาวกว่านี้คือสั่นกว่านี้พอมันนะครับ
พ่อมันหูจังอีน่ะ
เออหูลูกกระทบ
จังแม่มันน่ะ พ่อมันกับผสมมันบ้ามัน
อืม
คือกัน แต่ว่าแม่มันหักแม่มันหูยาวแล้วมันก็เลยออกนะแม่มัน
ครับ อืมแม่มันกับบ่ยาวปานใดนั่นแหละเนาะ
จ้ะ
ลูกมันทรงยาวกว่าแม่มันพุ่นน่ะผมว่า ใบหูบานใหญ่ถึงพี่น้อง
คนว่าอุ้ย
เบิ่งแผงคอครับ
อัน จ้างมันกับว่าใหญ่ว่าสั่นบ้านั่นหรอกเนี่ยเขาก็
อย่าอย่าตื่นเด้อจะเข้าไป
เขาก็สี่เดือนน่ะจ้ะ
อย่าตื่นป่ะปะมาตื่นตรงนั้น
มันตื่นแล้วค่ะน้องลูก น้องแม่เบิ่งดูเบิ่ง นั่นนั่นนั่น
<laughs> เนี่ยนะมันจะผมยัน
พ่อก็นั่นดอกพ่อถ่ายเอารูปสวยๆซื้อๆดอกลูก
ครับ ว่าเขาจะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เดี๋ยวจะออกคอของปืนครับ
บ่ออกดอกลูก มันมาเบิ่งหลานก็ตื่น
เออนั่นละเออยืนยันแล้วล่ะ ครับเมืองแผงคอ
ยืนสวยๆลูก พี่เปียวยืนสวยๆ
แม่ลูกนะครับ ตัวเดียวพี่น้อง ขอมันแคบนิดนึง ตัวเมียได้จักเดือนแล้วครับ
เนี่ยสี่เดือนค้าเนี่ยจ้ะ
สี่เดือนโอ้โหสี่เดือนเมืองแผงคอพี่น้องเลย อืมสี่เดือน สี่เดือนแม่ลูก แม่แม่ยังไม่ทันได้ขึ้นเนาะครับ
จ้ะ มันเป็นหัวลูกแรก
หัวลูกแรกความครับ หัวลูกแรก เปิดราคาไปเท่าไหร่ครับ
ว่าไปสอง
ว่าไปสองแสน
จ้ะ
ขอเบอร์โทรนะครับ
เปิดทั่วแนวตี
แมนบอกว่าเลย เดี๋ยวถ้ามีผู้ใดมักเดี๋ยวจะมีคนติดต่อมาหาเองเลยล่ะ ผมเฮ็ดช่อง YouTube ถ้าหูสั่นเนี่ยผมเอาเองเลยล่ะพี่น้องเอ้ยเนี่ย เนี่ย ผู้ใดมักแผงคอยินยนต์เสียครับโอ้ งามครับ สีแดงเข้มนะครับ
ศูนย์เก้าเก้า
ศูนย์เก้าเก้า
สองสี่เจ็ด
สองสี่เจ็ด
แปดห้าห้าแปด
แปดห้าห้าแปดซื้อไว้ยังครับ
แม่แสงพ่อสุทัศน์
แม่แสงกับพ่อสุทัศน์นะครับนี่แม่ลูกเปิดไว้สองแสนนะครับแม่ลูกเปิดไว้สองแสนนะครับ
จ้ะ
ถ้าใครอยากมาชมตัวจริงมาชมได้เลยครับบ้าน
หนองคอนไทย
หนองคอนไทยตำบลอย่างครับนี่
ตำบลกุดตุ้มอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิ
ตำบลกุดตุ้มอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมินะครับนี่
หมู่สิบแปดค่ะ
หมู่สิบแปดครับสวยนะครับแม่ก็ใหญ่ แม่จุง แม่มันมาหนีได้ปะโชว์เมียมันได้จักหน่อย โอ้แม่มันก็ใหญ่ร้อยร้อย
ตอนไม่มีลูก
ร้อยห้าสิบร้อยหกสิบได้บ่ดิร้อย
ลูกลูก ถอยถอยดูลูก
แม่มันจะบ่ร้อยหกสิบหาอยู่เลยนี่เนาะ ความสูงมันโอ้
ยืนสวยๆลูก
แม่มันยางใหญ่เลยพี่น้อง
สวย
แม่สูงอยู่น้ำนมอย่างดีเลยครับเนี่ยครับ แผงคอแม่กันนะโอ้แผงคอกับมาน้ำแผงคอแม่มันน้ำนี่แหละเนี่ยเบิ่งแผงคอแม่มัน แผงคอแม่ลูกตัวแรกเจ้ครับนี่
จ้ะลูกของลูกตัวแรก
อืม
แต่ว่าเขาเขามันโดเอง
เขาใหญ่ดีเนาะเป็นน้ำสายพันธุ์เขาน้ำนั่นเนาะนี่ ครับ
ที่เป็นง้อลูกพวกเจ้าของเนี่ย
หัวโลคอกครับ ทับพอมันตัวใดก็เมียมันทับปากแดงมากก็
แม่มันน่ะทับลูกบักเดินสติงมา
อ๋อแม่เขาเป็นลูกเดอะสติงนะครับแม่เขาเป็นลูกเดอะสติงส่วนลูกเขานี่เป็น หัวลูกคอกเองเลยเนาะ
จ้ะง้อลูกคอก
ทับไปเนี่ยครับเบิ่งยางงามนะครับพี่น้อง อือหือ ถ้าเขายืนดีๆพี่น้องยืนความงามมันเลยล่ะ
เออ
เบิ่งแขงคอมัน เม็ดสีบ่ต้องห่วงเลยพี่น้องเม็ดสีแดงเข้ม
พอนบ่แดงจังซี่เด้อล่ะ
ได้นะแม่มันล่ะเนาะ
มันออกแม่นเบิดเลย
เอาละครับเบิ่งแผงคอเนี่ยพี่น้อง
แต่ว่าหัวหัวตัวนี้ทับตัวใดได้เบิดทุกตัวได้สีเบิดทุกตัวเลยจ้ะ
อืม
ไม่เปรี้ยว
บ้านนี้มีอีกบ่นี่หนาๆจังซี่แผงคอจังซี่
บ่มี <laughs>
<laughs> เบิ่งพี่น้องแผงคอป๊าด
จนมา
งามครับ
หมอหมองกับหมอจันมาสอ่อน
อืม มันหายากดีอะแผงคอหนาๆจังซี่
เอาออกหมาแม่บ่ได้จับบ่ได้นะ
อันนี้ไปบามันก็ได้ไปหูยาวก็ได้เลยเนี่ยเนาะเบิ่งครับ
จ้ะมันเป็นบาชิ้นผสมบามัน
เฉพาะลูกมันบ่ว่าให้ผมเด้อ
<laughs> จะว่าต่อท่านเอาลูกออกแล้วแม่นสิอยู่จังไหน
<laughs> เอาแม่นไว้เอาลูกเอาอีกจังซี่เด้
โอ้ ยบ่ แม่คันสิออกกับแม่ก็เอาออกทั้งสองตัวแล้วหลุดตนซาด
ไปแต่โดนแล้วแล้วว่าตีเนี่ย ใหญ่นะครับลูกก็กระดูกใหญ่ยางหนาเลย
ไปเกี่ยวหญ้ามาเห็นตั้งแต่มันเลี้ยลูกรอบๆว่าเห็นมันเป็นหยังคนมาย่านมันหายโอ้ยมันบ่หายท่านบอก
คุณนะครับ เมืองแผงคอ เม็ดสีแดงเข้มนะครับ
ว่าพวกนี้บ่เคยว่าให้ ตัว ตัวอ้ายมันขายไปกับทับพ่อเดียวกันกับคือกันนี่แหละลูก
คือกันเลยนะครับ
จ้ะลูกอะให้ลูกคือกันได้ตั้งตั้งคอ
คนคนละแม่เนาะ คนละแม่เนาะไอ้มัน
จ้ะคนละแม่อันนั้นแม่ขาวแต่ว่าตั้งคอก็คือกันกับน้องมันนี่แหละลูกอะ
อืม อืมโอ้ให้ลูกแผงคอดี
ผู้ใดก็มาสอนแต่ตั้งคอนี่ล่ะเอ้าตั้งคอจังไหนมางามแต่ว่าซั่นโอ้ย
เม็ดสี
ถ้าบ่ได้เลี้ยงหัวอาหารเลี้ยงธรรมชาติ
อืมบ่ได้กินอาหารเลยกินแต่หญ้านะครับ
บ่หัวอาหารเอาแต่เกี่ยวได้มาให้แล้วเสีย
ครับ งาม สองแสนนะพี่น้องผู้ใดมักติดต่อเลยครับผม รายละเอียดต่างๆโทรถามกับเจ้าของโดยตรงเลยนะครับ แผงคอหนาครับ
แต่ว่าแม่นหั่นผู้ใดมาเบิ่งก็ว่าดูข้างสุดเอ้ยดูข้างสุดก็ซ้ำหัวมันเขามันให้ลูกงามอยู่มัน
อืม แม่แม่มันมีแค่ตำหนิลูกข้างสุดเนาะข้างใดล่ะครับ ข้างซ้ายนี่บ่
มันเป็นขางนี่ลึก
น่าจะข้างซ้ายแล้ว
จ้ะ
ให้ลูกดีจังซี่แต่ให้ลูกบ่สุดอ่ะ
แต่ว่ามัน แต่ว่ามันหาบ่ดิ้นบ่สนบ่ให้บ่หยังเนี่ย
แม่มีแค่ตำหนิดูข้างสุดเนาะครับ
จ้ะ
แต่ลูกนี่บ่มีตำหนิหยังครับ
บ่ลูกบ่มีตำหนิ
ลูกบ่มีตำหนิครับนี่
มีอย่างเดียวคือแล่นต่ำ <laughs> ดื้อก็ดื้อหลาย
นี่แหละครับ <laughs> อยากหยอก ลอง
เวลานั่นเผลอๆบ่ได้เด้เนี่ยเอาหัวตำเขาโลด
ลองจับแผงคอด้วยแล้วนะ จับได้ปะ
เออ
ลิ้นอย่าหาววะ <laughs> ลามาดีแล้ว
มาลูก
หาแล้วโชว์แผงคออีกด้วย
น้องเปรี้ยว
เม็ดสีโคตรแดงเลยครับพี่น้อง แม่เนี่ยครับแม่เม็ดสีแดงมาก หน้าสูงเท่าไหร่ หน้าสูงเท่าไหร่
สูงร้อยหกสิบ
โอ้แสดงว่างัวสูงร้อยหกสิบบวกอยู่สนเนาะแม่มันแม่มันสูงร้อยหกสิบบวกอยู่ได้พี่น้องมมร้อยหกหาพนละผมบาเนี่ย เนี่ยครับลูกเขา ลำตัวลูกก็ดีได้พี่น้องบ่แม่นแค่แผงคอนะครับเนี่ยครับ ลำตัวอ้วนตันปันบามันเลยครับปันบามันเลยครับ
เรื่องน้องแม่มันดีกินหัวนึงมันก็
เนี่ยครับ